ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาสอนหนึ่งท่านะคะ ชื่อว่าท่า beehive นะคะ แต่เราจะ variation โดยการทำหนุมานหรือว่า front split นั่นเองค่ะ ขั้นตอนการทำที่เป็น loop beehive นะคะ เราจะมัดด้วยมือนะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้ขอบผ้านะ มัดนะคะ โดยการอ้อมไปด้านหลังนะคะ แบบนี้จะวนด้านไหนก็ได้นะคะ เพื่อที่ให้เกิด loop ที่เป็นมัด แบบนี้ แล้วเราก็ดึงออกจากกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นไปให้ลูปของมันเนี่ย ให้ลูปของมันนะคะ กลางกว้างๆนะคะ แบบนี้ จะรู้ได้ยังไงว่ากว้างหรือยังนะ เวลาที่เรายืน แล้วเรากดลงไปเนี่ย คนที่ฉีกขาได้ไม่มากนะคะ ให้ทำกว้างๆหน่อย แต่คนที่ฉีกขาได้เยอะนะ ไม่จำเป็นต้องลูปสูงมากค่ะ วิธีการก็คือดึงขอบเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วผ้ามันก็จะมัดกันนะคะ ขึ้นไปเป็นลูป แบบนี้ แล้วลองกางออก อันนี้ก็คือสูงพอสมควรแล้วนะคะวิธีการขึ้นนะคะ เราจะขึ้นด้านหน้าก่อน การขึ้นด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะให้ฐานของเราเนี่ยมั่นคงนะคะ เราจะกดผ้าที่เป็นลูปนะ ข้อแตกต่างก็คือถ้าเป็นเท้าด้านหน้าเนี่ยเราต้องขึ้นด้านหน้าผ้า แต่ถ้าเป็นเท้าด้านหลังเราก็ต้องขึ้นด้านหลังผ้านะ เพื่อให้เกิดการสปลิตนั่นเองเดี๋ยวครูตู่จะขึ้นด้านหน้าก่อนนะคะ ครูตู่จะยกขาซ้ายนะขึ้นไป โดยที่เท้าของเราเนี่ยเหยียบโดยห่างให้ผ้าเนี่ยคุมข้อเท้านะ ถ้าเราเหยียบน้อยเกินไป เดี๋ยวเท้าจะหลุดออกจากผ้าได้นะ ให้ผ้าเนี่ยคุมข้อเท้านะคะ แล้ว ดึงทรงตัวไว้ มือซ้ายนะ เอื้อมจับสูงๆเลย จะจับรวบก่อนก็ได้ หรือจับตรงบริเวณลูกก็ได้ เอาที่มั่นคงนะคะ แล้วเราจะงอเข่าซ้ายแทงเข้าไปในผ้าก่อนเพื่อทรงตัวนะจับ ครูตู่มือสูงนะคะ มือจับข้างบนได้ทีนี้ด้านขวานะคะ เวลาเราเข้าก็เหมือนกัน เข้าจากด้านหลังนะคะ เราจะดึงตัวขึ้นไปฮึบ แล้วเอาเท้าเข้าจากด้านหลัง วิธีการก็คือเราต้องคว่ำหน้าขาขวา โดยที่ฐานของเราเนี่ยอยู่ที่ขาด้านหน้าก่อนก็คือขาซ้ายนะคะ คล้ายๆกับเราทำพีเจียน ใครที่อยากถ่ายรูปที่ท่านี้ก่อนก็ถ่ายรูป นะคะทีนี้ขั้นตอนของการสปลิตมือเราต้องจับลูปข้างบนก่อนนะคะ เพื่อดูก่อนว่าเราสปลิตขาได้ระดับไหนนะลองยกตัวขึ้นแล้วเหยียดขาซ้ายออกไป แล้วค่อยๆจุ่มสะโพกลง แบบนี้ถ้าเราไม่ไหวเราก็งอศอกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราไหวเราก็มือสูงจับลูปเลย แล้วก็อีกมือนึงลดลง ตอนจะกลับก็งอขาซ้ายเข้าก่อน แล้วก็งอขาขวาเข้า แล้วค่อยๆถีบ หรือว่าปลดล็อกขาออกทีละข้างนะคะ อีกข้างนึงปลด ท่านี้ก็คือการสปลิตกับท่าที่เป็น beehive นั่นเองค่ะ <laughs>